เชียงรายค่ะก็ได้มีการรับมือกับสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะการในเรื่องของพายุวิภาค่ะโดยทางด้านของเทศบาลนครเชียงรายนะคะได้เร่งแก้ปัญหาน้ำขังพร้อมเปิดทางระบายน้ำรองรับพายุวิภาค่ะ นายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายพร้อมด้วยนายธเนศโกมลธงและนายพาดรังสีกุลพิพัฒน์รองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายและคณะเจ้าหน้าที่จากส่วนงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ชุมชนบ้านใหม่ในเขตเทศบาลนครเชียงรายโดยที่บริเวณซอย สิบหก ชุมชนบ้านใหม่พบว่าปากซอยไม่มีทางระบายน้ำออกจากซอยจึงสั่งการให้นำรถตักขุดบ่อพักน้ำบริเวณปากซอยพร้อมเตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายออกสู่ท่อขนาดใหญ่และวางแผนดำเนินการปรับปรุงระบบระบายน้ำแบบถาวรในระยะต่อไป
จากนั้นครับทางคณะเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ซอยเจ็ดครับซึ่งจุดนี้ครับถือว่าเป็นจุดที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังเนื่องจากพื้นที่กลางซอยเนี่ยมีระดับต่ำกว่าถนนสายหลักครับจึงทำให้ไม่มีทางน้ำระบายได้ครับแต่พบว่าบริเวณถนนระหว่างซอยเนี่ยนะครับสามารถที่จะวางระบบระบายน้ำถาวรได้ซึ่งสามารถที่จะนำไปพัฒนาเป็นธนาคารน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ได้จึงได้มีการสั่งการให้เริ่มดำเนินการโดยทันทีครับเพื่อที่จะรองรับฝนที่ตกหนักและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ทางด้านของนายกเทศมนตรีนครเชียงรายระบุว่าเทศบาลนครเชียงรายเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะช่วงที่อาจได้รับอิทธิพลจากพายุวิภาพร้อมทั้งบูรณาการทำงานร่วมกันกับจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเทศบาลได้จัดตั้งศูนย์ติดตามและเฝ้าระวังน้ำท่วมสองแห่งได้แก่อาคารดาวทาวน์ใช้เป็นศูนย์กลางติดตามสถานการณ์และสถานีดับเพลิงเชียงรายดงหนองเป็ดทำหน้าที่ฐานปฏิบัติการภาคสนามและจัดชุดเคลื่อนที่เร็วโดยประชาชนสามารถแจ้งเหตุหรือติดต่อสอบถามข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หรือ หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ
พาคุณผู้ชมครับ